นะคะไปที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ที่นั่นเขามีการพัฒนาอ่างเก็บน้ำนะคะให้กลายเป็นหาดเขาเรียกว่าหาดปราสาททองค่ะเป็นที่เที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดด้วยสวยงามมากทีเดียวค่ะถ้ามีโอกาสแวะไปได้เลยนะคะหาดปราสาททองหรือว่าอ่างเก็บน้ำทุ่งกระเต็นค่ะตำบลเย้ยปราสาทอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของนักท่องเที่ยวและประชาชนในพื้นที่ที่สวยงามที่สุดแห่งใหม่ของจังหวัดค่ะเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำรับน้ำจากที่สูงธรรมชาติประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงก็สามารถใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำเพื่อการเกษตรตามฤดูกาลและยังเป็นแหล่งน้ำสำหรับทำน้ำประปาของการประปาส่วนภูมิภาคด้วยค่ะมีเนื้อที่
อืม
สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ไร่ซึ่งกรมทรัพยากรน้ำก็ได้ฟื้นฟูแหล่งน้ำทุ่งกระเต็นปรับปรุงพื้นที่ชุ่มน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเก็บกักน้ำให้เกิดประโยชน์ในด้านต่างๆสูงสุดนะคะทั้งปรับปรุงระบบระบายน้ำแล้วก็พัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนั่นเองนะคะ ค่ะน่าสนใจมากๆเลยอ่ะมาต่อกันที่
เอาล่ะครับใช่ นะ